สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเคยมีความรู้สึกอย่างนี้ไหมคะว่าเวลาฝนตก หรือเวลาหน้าหนาวยามค่ำคืนเนี่ยอยากจะกินของทอด โดยเฉพาะไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวสุมาลีจะมาสอน ทำไก่ทอดควิกๆให้เพื่อนๆได้รับประทานยามค่ำคืนดึกดื่นจะออกไปหาอาหารก็ลำบาก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำนะคะ คือเพื่อนๆเนี่ย เอาไก่ออกมาจากตู้เย็นแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยประมาณสักครึ่งครึ่งกิโลนะคะล้างไก่และสับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ เอ่อน้ำซีอิ๊วขาวเห็ดหอมยันวอยุนตาเด็กสมบูรณ์นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในไก่เลยนะคะเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเพื่อนก็คลุกๆเลย คลุกคลุก คลุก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 นะคะเนี่ยคลุก คลุกให้เข้าเนื้อลูก คลุกคลุกคลุกให้เข้าเนื้อนะคะเพราะว่าไก่เราไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่นะคะไก่เราหั่นชิ้นเล็ก ไก่เราหั่นชิ้นเล็กเนี่ย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเนี่ยยันบอยุนเนี่ยเขาจะเข้าไปในเนื้อแล้วมันก็จะ เค็ม หวานแทรกลงไปในเนื้อไก่นะคะเพราะซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเนี่ยเขามีน้ำตาลมีซีอิ๊วมีเกลือมีอะไรเรียบร้อยแล้วทอดเสร็จ จะอร่อยน่ารับประทานที่สำคัญก็คือไม่ไหม้นะคะ ไม่ไหม้ไม่ติดกระทะนะคะง่ายมากเลยกับการทอดไก่กับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะเราใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะทอดกับหม้อนะคะ จะได้ประหยัดน้ำมันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งน้ำมันจะได้ท่วมไก่ด้วยค่ะ โอเคเดี๋ยวเรารอกัด รอหม้อให้ร้อนนะคะ อ้าวตอนนี้น้ำมันในหม้อร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปทอดนะคะ ช่วงที่นำไก่ลงไปทอดนะคะไฟต้องแรงนะคะเพราะว่าถ้าไฟแรงเนี่ยไก่เขาจะฟูกรอบนุ่มเลยนะคะเวลารับประทานนะคะ พอเหลืองหน่อยเราก็พลิกกลับเลยนะคะ พลิกสักทีสองทีเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยน้ำในเนื้อไก่แห้งเราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ อย่าทอดนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะแข็ง แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแข็งเกิน ตอนนี้ไก่สุกเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินนะคะ ไม่อร่อยให้มีน้ำฉ่ำๆหน่อยนะคะ ดูสิคะสีสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยพร้อมเสิร์ฟภายในเวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะ ตีหนึ่งตีสองตีสามลุกขึ้นมาทอดก็ได้เลยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์หน้าใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีนะคะ